สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศล้วนแล้วแต่มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมและภาษาเป็นของตัวเองนะคะที่ผ่านมาระบบการศึกษาของบ้านเราใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักในการสื่อสารเพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสารค่ะแต่ที่โรงเรียนบ้านห้วยหานอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายมีการนำภาษาท้องถิ่นที่คนในชุมชนใช้สื่อสารมาสอนควบคู่กับภาษาไทยหรือที่เราเรียกว่าการเรียนในรูปแบบทวิภาษาค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ
การจัดการเรียนการสอนแบบหลักสูตรเชิงเดี่ยวในพื้นที่ที่มีความหลากหลายด้านชาติพันธุ์อาจส่งผลกระทบต่อการเรียนของนักเรียนได้โดยเฉพาะชั้นประถมวัยและชั้นประถมศึกษา เนื่องจากเด็กที่ใช้ภาษาแม่เป็นหลักต้องเรียนรู้ทั้งภาษาไทยและเนื้อหาการเรียนในขณะเดียวกันที่โรงเรียนบ้านห้วยหานอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายจึงได้จัดการเรียนการสอนแบบทวิภาษาหรือการนำภาษาแม่มาสอนควบคู่กับภาษาไทยเพื่อช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจในการเรียนมากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมของท้องถิ่นด้วย
สาเหตุที่ทวิภาษาเข้ามาจากการเรียนการสอนเพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนชนเผ่า อันนี้เป็นปัญหาหลัก เพราะว่าส่วนใหญ่เด็ก เวลาอยู่บ้านอยู่ในโรงเรียนเขาจะพูดภาษาถิ่นเขา เพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาคือ เด็กอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้ อันนี้อันนี้เป็นจุดหลัก
ปัจจุบันเครือข่ายการศึกษาชนเผ่าพื้นเมืองที่จัดการศึกษาทางเลือกโดยใช้ภาษาแม่ได้ดำเนินการเรียนการสอนนำร่องไปแล้วกว่า สิบห้า โรงเรียนในภาคเหนือและภาคตะวันตก และเตรียมขยายผลสำเร็จนี้สู่พื้นที่อื่นๆที่มีประชากรชนเผ่าพื้นเมืองอาศัยอยู่โดยมีการสร้างความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผลักดันให้มีนโยบายรองรับทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศด้วย
ประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าครับผมว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดนะครับในการจะทำให้การขับเคลื่อนต่างๆตอนนี้ครับประสบผลสำเร็จนะครับแล้วโครงการต่างๆครับที่ท่านเสนอมาผมยินดีในทุกๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเรื่องของการรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชนเผ่าพวกเราครับ
การจัดการศึกษาทางเลือกโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐานเป็นการดำเนินงานในพื้นที่โรงเรียนนำร่องโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นดังนั้นหากรัฐมีนโยบายและงบประมาณรองรับให้ทั่วถึงได้จะทำให้การศึกษาทางเลือกในประเทศไทยมีความมั่นคงในการดำเนินงานมากขึ้นให้ความสำคัญทั้งการศึกษาทั่วไปและการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเท่าเทียมกัน
เป็นเพราะจริงๆแล้วถ้าจะให้สิ่งใดสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่ เอ่อเป็นอะไรนะคะเป็นนโยบายจากเบื้องบนอย่างเดียวหรือว่าเป็นจากชุมชนฐานรากขึ้นไปอย่างเดียวเนี่ยต้องเป็นสองส่วน ก็คือว่าเอ่อเมื่อมีแรงผลักดันมีความตระหนักรับรู้แล้วในส่วนที่เป็นชุมชนในการที่เราจะทำตรงนี้ให้สำเร็จได้มันจะต้องมีเรื่องของงบประมาณที่ลงมาสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นนโยบายชัดเจนออกมารัฐบาลก็จะมีงบประมาณลงมาสนับสนุนทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดผลได้จริง
เครือข่ายการศึกษาชนเผ่าพื้นเมืองหวังว่าสิ่งที่ตนเองเรียกร้องและผลักดันมาโดยตลอดนั้นจะได้รับการรับฟังและนำไปประกอบการพิจารณาในการปฏิรูปการศึกษาจากสภาปฏิรูปประเทศชุดปัจจุบันและหวังว่าจะได้เห็นหลักสูตรการศึกษาทางเลือกโดยใช้ภาษาแม่ถูกบรรจุอยู่ในนโยบายการศึกษาของประเทศไทยในครั้งนี้ด้วย นักข่าวพลเมืองเครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองรายงาน
เมื่อภาษาม้งถูกนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้วยหานก็ได้กระแสตอบรับจากคนในชุมชนเป็นอย่างดีนะคะและในอนาคตยังมีการขยายแนวคิดนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วยค่ะเพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกันคุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมืองด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ในช่วงข่าวเช้าทางไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ